ความที่เราเจอประสบการณ์เยอะๆอ่ะมันทำให้เราที่จะสามารถกล้าพูดได้ว่าเครื่องของเราอ่ะมันดีแล้วก็มีคุณภาพ
อืมฮึ
นะคะ แล้วก็ใครที่ติดตาม MC มาสักระยะหนึ่ง
อืม
ก็จะทราบว่าการที่เราพูดจริงทำจริง แล้วก็ซื่อสัตย์จริงใจในเรื่องเครื่องเสียงที่เราอยากให้คนไทยใช้ในความดังไพเราะนะคะ
อืม
มันต้องเกิดขึ้น
อืม
นะคะ ไม่ใช่ว่าจะไปซื้อดังอย่างเดียว แล้วก็บริการกลับไปแค่เปลี่ยนเฉยๆ
อืม
กลับไปก็เหมือนเดิมเสียความรู้สึกเสียหน้าด้วย
อืม อืม
นะคะ
ก็คือง่ายๆก็คือสั้นๆจริงๆแล้วเนี่ยคำนวณไว้หมดทุกอย่างแล้วว่า power ตัวเนี้ยมันเหมาะที่กับอะไรไม่ใช่ว่าขายไว้ก่อนว่า
ใช่ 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 ไม่ได้
อ๋อได้หมดได้หมดได้หมด
ไม่ได้ ลูกค้าบอกมีเงินมาในกระเป๋าแค่เนี้ยหมื่นหนึ่งได้อะไรเอาเอาเครื่องนี้อ่ะขายไม่ได้แล้วก็หลังจากนั้นใช่ได้ไว้ก่อนได้ได้ได้ไม่ได้ค่ะ
อ๋อได้ได้หมดอ่าอ่าแล้วก็บอกว่าได้ไว้ก่อน ก็เหนื่อย อ่า อ่า
เพราะว่าปัญหามันจะตามมาทีหลังนะคะ แล้วเราก็ไม่มีทางแก้นอกจากเสียชื่อ
อืม เอางี้เอางี้ เอางี้เดี๋ยวผมแก้ตัวให้แล้วกันสำหรับคนที่ทำเขาอาจจะไม่เข้าใจเครื่องเสียงจริงๆก็ได้ว่าอ๋ออันนี้มันน่าจะใช้ได้บางคนก็คิดว่าเอ้าเปิดมีเสียงมันก็ใช้ได้ไง
ใช่สักระยะหนึ่งใช่ใช่
ใช่ไหม อ่าโอเคเนาะ
เครื่องร้อน
ได้ นะฮะก็วันนี้ก็
เนี่ยหม้อแปลงหม้อแปลงนะคะ
ก็ นี่ก็ขอบคุณกับลูกค้าด้วยแล้วก็ดีใจกับลูกค้าด้วยนะฮะ
อ่าขอบคุณ FC เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องคุยกับช่าง
สายสัญญา
นะโอเคนะได้ได้ได้ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราคุยกันหลังใหม่ขอบคุณนะ